ก็สวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อนของช่อง ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ที่ผมจะเดินเข้าไปนี้คือวัดศรีสะเกษนะครับ อยู่ในกรุงเวียงจันทน์ ประเทศลาวเนี่ย วัดศรีสะเกษนี้เป็น เท่าที่เคยอ่านในประวัติ ผมเคยมาเที่ยวแล้วครั้งหนึ่งครับ เมื่อ10 ปีที่แล้ว เป็นวัดหนึ่งซึ่ง ทัพ จากกรุงสยามมาพักทัพที่นี่ครับ เป็นที่ตั้ง ของแม่ทัพอะไรประมาณนี้ ก็ไม่มีการเผาทำลาย เหมือน ทางวัดพระแก้วนะ สภาพก็ยังสมบูรณ์อยู่ วัดศรีสะเกษนี้สร้างในสมัย เขาเรียกของพระเจ้าชัยเชษฐาเรียก กรุงศรีศาสนาคณะหด เดี๋ยวผมจะเดินเลาะเข้าเที่ยว ผมเห็นแล้วนะว่า ทางโน้นเหมือนปิดประตู เนี่ยวัดศรีสะเกษครับ Welcome to ศรีสะเกษนะ อันนี้ประตูปิดนะครับ ผมจะดูว่ามีทางประตูเปิดไหม ที่เข้าอุโบสถ เป็นวัดหนึ่งที่มีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์ให้ได้ดูแต่รอบนอกนะครับตอนนี้ นี่ก็การสร้างพระธาตุเจดีย์ก็เลียนแบบมาจาก พระธาตุพนมนั่นแหละครับ นี่ถ้าเดินรอบแล้วไม่มี เข้าไปได้ผมก็คงไม่ได้เข้าไป นี่ก็น่าจะมาพร้อมกับการสร้างวัด จะดูนะเข้าทางนี้ได้ครับ ก็มีทางเข้าออกอยู่ทางหนึ่ง นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวอยู่ ขอทิ้งขยะเป็นภาระมาก ก่อนที่จะเข้าใน ตัววิหารเดี๋ยวผมจะดูทางนี้กันครับ เป็นอุโบสถ ค่อนข้างเก่า หรืออะไรสักอย่าง น่าจะปิดน่าจะเดินขึ้นไม่ได้ครับตรงนี้ เนี่ย วัด ของทาง อาณาจักรล้านช้างหรือศาสนาคณะหุดนี่เขาจะสร้างแบบนี้ครับ คืออันนี้เขาเรียกกำแพงแก้ว แล้วก็จะมีสถูปอยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นค่าเข้านะครับ มีค่าผ่านประตู 7 ถึง 17 5,000 ลิบ
ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ซื้อตรงใดครับ
ซื้อตรงนี้
เอาบอกผมยังว่าสิหยอดนี่อยู่ จักนี่เท่าใดก่อน
คนละ 30,000 กีบ
30,000 กีบ เดี๋ยวนะ อยู่นี่คือ 2,000 2,000 เป็น
คนเดียวเหรอ
ครับ เดี๋ยวเด้อครับเด้อ อันนี้สี่ เอ้า
เออ ถืกเลย
สี่ท่องหมื่นกีบแม่นบ่
แม่น
นั่นเด้
ใส่
นี่ขนาดเว้ากันรู้เรื่องนี่ครับ
ได้
ไอ้นี่มันยังเลย
แบงค์ละ 1,000 กีบ
ว้า
ใบก็ 10,000
โอเค เดี๋ยวผมถือไว้ทางนี้ครับ อันนี้คือไฮไลท์ของวัดศรีสะเกษเลยครับ เป็นอุโบสถ อุโบสถนี้สร้างมาตั้งนานเลยดิ ดูครับ เดี๋ยวผมจะไปจะมาไม่ถูก เดี๋ยวผมขอเวลาสักพักหนึ่ง เนี่ย ถ้าไม่มีการลักขโมยหรือเผาทำลายเขาก็ยังอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ แป๊บนึง